ส,บ,บ,าสบ,บายดีเนาะสบายดีเพื่อสู้สสู้สู้คนสบ,บายดีตอนเสาร์เด้อพี่น้องตอนนี้ก็สวยเลยแหละเนาะสวัสดีก็เสว่งนัสิปแกงกอกไปเอาอยาให้ยี่แม่ละเสว่งนันางสิตรวจสุขภาพเลยแต่วสวัสดยังผิดจารณาอยู่สิตรวจบอกมาสั้นครับไปแบบที่รถยักไปเพราะว่าเราไม่มีรถใหญ่อ่ะเนาะอันแวเติมน้ำมันอยู่ปั๊มพี่น้องเติมไปแล้วหามื่นยังเหลือหามื่น มาสิครับฉันสิครับเอาจับก่อน คนตอนนี้เข้ามาหอดหนาคลินิกแล้วปะคนนะบักหลายหนึ่งจักโมงหลืวะจักโมงบังโมงดูยักเข้าไปอีกในค่อยเด็ดเขาขับหลดจากโซโมงออกมาหอดนี่เพราะว่าเข้ามาทางคงตอนทาอีทมันกะครับเก่าโมงเข้ามาโซโมงหนึ่งโซโมงไปพอเขาออกแต่เงินประมาณเจ็ดโมงกว่าเนาะอยู่นี่ก็คือตรวจตรวจครบได้ถูก ครบทุกวงจรว่ะสิซะเนาะตรวจได้ทุกอย่างอ่ะแล้วเธอนะสิตรวจสุขภาพหรอ,อตรวจเลือดดีไปติปะ <c oughs> คนเต็มตีใน่ยๆนะ <c oughs> บอยากให้อีแม่มาเนาะก็เลยมาแทนเรา <c oughs> พอปกติแล้วนะเรามาเอาอยาดีแต่ว่าในระยะการขี่ทางขี่รถมากะมันกะไก่อยู่อีพอเป็นคนขับรถอ่ะ รถมันไลยก็เลยเป็นห่วงก็เลย,ยเอ่ไหมาเนาะไปยังแต่ว่าตอนเข้าไปข้างในเราจะไม่ได้ถ่ายนะคะ่ะคนแปดสิันคนข้างในนะแบบลายแหงพี่น้องปปะบก,กวด <c oughs> เปลี่ยนใจแล้วเพราะว่าขัา้นเอาฐานตั้งแต่หนีไปหาประมาณสองโมงแรงจากได้กวดหรือบอก่เะเมื่อดีกวดไปหาแหวกินเขาใส่ดีวะ ขั้นขับไปทางรักสามสิบหาไปไปซื้อปิงไก่บอไปหาอาหารคิข้าวเสาก็เด้อตอนนี้ตะกี้ตั้งแจวมาซิมากรวดจ้าโอเคบ่ต้องตรวจ <c oughs> ความจริงนะสิว่าคลินิกเดดีเทวปากสองนะก็ได้มันเ่าแบบว่าเฮาตรวจสุขภาพสื่อนะมันตรวจในใส่ก็ได้แต่ว่าเมื่อน,นี้นะบังเอิญมากเลยอีเมลเลยอยากให้ตรวจอยูน่นะีเนาะแต่ว่าคนมันหลายเกิน จักซีด้คิวที่หกเจ็ดส่ผัวเจ้าค่ะแมนจับบตรคิวนะตั้งแต่หน้าบ้านเข้าไปอยู่ในเต็มเลยนี่ปะปะเมื่อ ล้วเฮากับมาแวะตลาดกันเนาะทุกคนมาแวะเบิ่งหมักใหม่แต่ว่าเดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนเฮาสชีใดยังเมื่อเนาะเมื่อน,นี้เบิดเวลาไปแล้วเครื่องมื่อ,อยังบ่าทานันได้เฮ็นยังซ้อมยังว่าขี่รถลิ่นอยู่ได้เบียกอย่างเดียวอันนี้สิเป็นตลาดด่งเด้อเนาะอันนี้มากมากยังไปไปเลยขายทุกอย่างเนาะ วยมีเห็ดน้ำเกลี่เป็นตลาดอยู่ป่าเนาะทุกคนมาดขายจิโร่ขายเห็ปดป้าเห็ดออกอยู่ตลาดนี่พี่น้องภูดอย,าายักหฮามาหาอยู่นี่จานละเท่าไรเอลี่ยอ๋อ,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 อสามอันซาวนะพี่น้องก็ซื้อยุคเนาะ แต่เฮาเมื่อหอดยามันหม,มุออเหนเวิร์มอเขาี่รถอะนะ <c oughs> ตัวจุงก็เ้าหาพัน <c oughs> อันนี้เห็ดลิ้นจือหรอ,ลอกล้วยไม้อุเป็นของเครื่องปลาเนาะมันอย่างมันนำกระเจับปุป้อันนี้หมากเท่งผู้ใดเคยกินไหเคยเล่นหมากเท่งนะอัน้หมกชิบมาลง สามารถซิบบะทุกคนพี่น้องเคยกินอยู่บ่นี้บ้านซวอนเอินหมักเค้งแต่ว่าฟังไทยซอนบงเงินในทงคอยนี่จังวะสามารถสิบพันกีบจ้าเบิดไปหนึ่งหมื่นห่านทำยิบ ก๋วยฝีไม่ละมืนป๊าดโถว้าวแบบซ้าใหม่สองหมื่นเนี่ยซ้ำใหม่สองหมื่นหาซ้ำใหม่สองหมื่นหาเอาบะกินเยอะแต่ก่อนอกินแห้งก๋วยีใส่นี่ฮะเมลูกไนิวลาวก็มีติปลูกเองวะเนี่ โอ้ยลูกไหนแค่และเท่าท่านท่านละสองหมื่นสองหมื่นกี่เป็นออคนฟังเป็นเงินเล่าหมื่นๆแล้วเป็นนะเจ้าเสีวบอกสองหมื่นนเป็นสมสมบอกโอ,อ้ยอิเมลเล่านักเก็บ <laughs> ทั้งกะทําเลยเล่านักเก็บใส่ทงให้แล้วเรียบร้อยซีม, <laughs> มื่นไดยุอ่นโอ้ในซื้อทั้งสวยทั้งสามอย่างเนาะซีมื่นเนาะ นี่ได้รุดให,หาท่านอันนี้นมันใหม่ลราซิบดีส้มใหม่หนึ่งอไปอยังถ้านเขาซองหันทำอีฟเสาแสงถามว่าสิีสื่อหยัางว่าสันเขาปุ๊บมปนเบิร์ตปับอืมเขาเจ้าขายมาอย่างมาคำปลอมนะเออลายลีหรอท้าวครับบัวกาสือเมือยันเขาบมาหมาน้ำเขาอือนี่เฮ้ยอยู่ หเรา,าบอกเร่โคกในคล้ายจังไดบอกนี่อุ้ยตัวน,นี้นะเดี๋ยวแวะซื้อสากก่อนพอดีว่ามีป่าเราฝากคือเอื้อยนี่ิ้วซวยเข่านี่นี่ค่ะค่ะอันนี้เป็นไม้เป็นกระต่ายเลือกสิ แม่ซื้อสากนะแม่เลือดด้วยเดี๋ยวให้สาวแสงเลือดตัวนี้ชาพันบ่ดูแล้วสากผนะมหกกรมีซ้วาวนาอยากได้หกใหม่แต่ว่าว่าจังได้ดีดมือ,น,อ,อนีบอมีเงินเอาตัวนี้บ่ อันนี้ต้องซื้อเวต้องให้เลือกอันหนักอ๋อเป็นตำเหล้านางบอกว่าให้เลือกอันหนักนะจ๊ะตัวใดน่ากลัวกันซะเราเตะสามหมื่นเลย วนปะ่ะมีทั้งเก่าทั้งหยังแต่ว่าน่าสนใจนี่แต่ว่ามากมหนาอยู่ที่มาเสือวันนี้เงินบโโ่โต <c oughs> ป้าเสือไหม่วิยตอเป็นห้างเป็นห้างเลยทวงแต่ว่าบข้าวบุกข่อ,อ,อยกินเนาะตโอคุมบ่ป้านางมันส่ำดีมือนี่เอาอย่างแบบจเจ้าสาวเนี่ยเอานี่เฮ้ยมางอโลเท่าไหนบ่ ห้าหมื่นเด็อันนี้สี่หมื่นกีบเนาะอันนี้ก็สี่หมื่นอันนี้หาหมื่นพอ,อ,อดีเป็นเก่าหมื่นฟางว่าฟัาางเป็นเงินเล่าเลยเป็นตาญาตเน,น,น,นะ อันนี้ใบแสนเ้อทุกคนมาสดเลยอันนี้เป็นเงินกลีบเนาะเงินลาวแซนกลีบมีประมาณร่อยหาสิบบาทเนาะอันนี้เบิรไปประมาณร่อยกว่าบาทเก่าเหมอนะโคดรวมกันแล้วหมดลายแซนอยู่นะ ี่ขอบใจเด้อ,อเบิดและโบมีหมักหมี่เนาะเมืม่อได้เบิดเงินแล้วรวม,รวมๆเลยเฮาเบิดหยอดเถอดแล้วเดี๋ยวสิไลซูฟังเด้ทอทุกคนสรุปหยอดให้เบิ่งซื้อๆ อันนี้เป็นเก้าหมืนเนาะเก้าหมืแล้วก็พอดีเป็นแสนหนึ่งเท่าไรนะแสน่าแสนสี่สิบหาสิบหกสิบเจ็ดสิบแสนเจ็ดสิบเบิเจ็ดสิบพันอันนี้เท่าไรนะเราทอนมาสามพันบอเบิดไปเจ็ดพัน ไปไปเซนเจสซีฟแล้วกันไปสิบตัวสิบเซมสี่สิบทางไก่เดี่ยวปีงไก่นะแซ้งไก่ตัวหนึ่งมันเป็นไก่ลาดเนาะอันปิ้งไก,ลลก่ลักซามซิมหาเด็กพี่น้องเนาะแต่ลาเขตของประเทศลาวเดนมาร์กทีมีปิ้งไก่น่ะปิ้งไก่โซนอาเขตเนาะก็คือลักซามซิมหาลงไปทางใต้ทางบันเบ้าซุกก็สิเป็นปิ้งไก่น้ำป่งเนาะทุกคนแล้วก็มีปิ้งไก่เซโนสิเดเนาะ ปิ่งไก่เีแงตาอะไรก็เลยเวซื้อเมื่อซะเธอจะขับเหรอขากับซาเซงขับไม่เปิดร้านลเลยวันนี้โอ๊ตเอาเมื่อจังเปิด <c oughs> เ,เปิดเวลาไปแล้วเรืองมื่นหนับโบกเบิดบือจะว่า <c oughs> <c oughs> ออกมาตั้งแต่ห้าโมงออกมาตั้งแต่หกโมงตอนในสิบเอ็ดโมงยังบริหอดบ้านยังอยู่ในตลาดอยู่แต่ว่าขี่ลงไปอีกบกไก่เป็นได้ประมาณสงองโมงกว่าๆนน่ายรีสอร์ท มันมันบดีในทางเขาบ้านเฮาค่ะเลยปะ่ะเมืม่อทางใดซะเมื่อทางเก่านี่แหละป่ะ,ปะกลับบ้านก็นเลยทุกคนส,สาขอ,ของของเขาผากักเหมือนของสุมเฮาปลาปีใหม่เราผาักสือให้ปลาแหลกตะกี้เราบอกให้ซสือสาก,กับโคกแหละแต่แบบโคกแล้มาหอยอย่างมันแตกหน่อยอย่างชุมเฮาสือในลายก็เลยบอกเรา,าติดหนีไปก่อนเด้อปะหาสิบบาทเดอค่ะ สามสิบพันมาหอดเงอนหอดซันยังปลอดภัยแล้วพี่นอ้องผู้ยาอยู่นเมืองเชียงแปดหมื่นขายยานะแปดหมื่นบาทแล้วก็มีหมักเครงสามมาัดสิบพันสามมาัดสิบพันอืามมา 10, ห้องหมักเครงแต่ยืนต้นแล้ก็ยืนบน,นตลาดเนาะตลาดดมกี้มาหาพัน 5, ห้าสามมาัดสิบจงมาอีกแมโอ้ยมันมนันแสบเนาะ กับพอกินเดี๋ยวพี่เอาอะไรอยู่ในใส่สะปีงไก่ตกโดนทางตะกี้นะใส่กระตาหลดแล้วมันปิวบอกเป็นคนคับเลยช่อง่หนบเต็นคุ้ช่งาเห็นโบเห็นเห็นมันตกแต่กระตาหลดแล้วมันข่า่นะหลด อันนักล้วยปีงสองหมื่นหาต่อสองหมื่นเดียวนะสามใหม่อันนี้ไก่เด้กกดเลือดบอดดิตรวจคนนั่งกับปั้มถ้าไม่เท่านั่งป่าในอุตบัตท่านได้ตรวจอันนี้เลยเอาตะเกียดไปเห็นคนลล่เลยมือแรงผูกจะกว่าเด็กวดหรือเ่ หิวเขาก็หิวใส่กระยาขาดเอายาแล้วก็มาอดเขาไปไม่กินเออไปครัอันนั้นแหละยาแปดหมื่นเจ็ดหมื่นคือนอยแเจ็ดหมืนไก่บ้านไก่บ้านว่าสันซิมึงดูแมนบอกไก่ตัวเองมีบอกกินไปหาซื้อไก่หมูงมากินอันนี้แหละไม่ได้อะไรแล้วก็ยานางลูกไหน ลูกไหนอโอเคจ้ะพี่น้องเนาะพักผ่อนยน์ใจก็อนสแสงสิมหาเปิดหานบัดนี้พอดีเทียงเลยมาหอดบัตรขอบใจเบิดสสุขูสุขค้นที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวัเดอเนาะฝากกดไลค์กดแชร์และฝากบึงโฆษณาให้แน่สุดท้ายแล้วก็บ่บได้กวดไปลยาแล้วก็มาเนาะพอกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดี mình chắc mình bị cuột dạ phải <laughs> mình theo anh